สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Strayed Lights ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ เราฆ่าไอ้บอสภาพลวงตาไปแล้ว ให้เขาเห็นสัจธรรมแห่งความจริงไป อันนี้คืออะไรอ่ะ แตะได้ไหม เฮ้อ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออ แล้วทีนี้ <laughs> ทางไหนต่อเนี่ย ทางไหนอ่ะ เอา ไปแล้วนะ ไม่หกกันแล้วนะ เปิดพลัง ฟึมครบแล้วจ้า เฮ้ย มันจะได้เศษหินอัพ skill พิเศษใช่ไหม อ๋อ เป็นแบบเล่าเรื่องราว ยังไงต่อสิ ที่นี่เคยมีการต่อสู้ใช่ไหม อันนี้หนึ่งอัน โอ้โห level up yes ตรงนี้อีกหนึ่งอัน ดูมันตีความหน่อยสิ คืออะไรอ่ะ เรานักบวชทำอะไรอ่ะ เหรียญมา อันเดียวเองเหรอ โอ้โหโคตรขี้งกเลยว่ะ หมดแล้วนะ ดูกันนะครับ เอ่อ หมดแล้ว งั้นเราก็ลุยกันครับ ต้องมีมอนสักตัวแล้วล่ะ จัดให้ตามคำขอด้วยนะ อุ้ย อืม มีมอนสักตัวแล้วล่ะ สองตัวเลยแฮะ ไม่เป็นไร เอาก่อน เรียบร้อยไปหนึ่ง อุ้ย โอ้โห ไม่ทันว่ะ ในจังหวะที่แพรรี่แล้วหลบทันทีอ่ะ ผมไม่ทันจริงๆ ตรงนี้ อันนี้ เฮ้ย ข้างหน้ามีหนึ่ง เฮ้ย ทันอยู่ทัน โอ้ย เฮ้ย เอาไหนวะ นี่เหรอ มาสิ หลบ อุ้ย ไอ้เหี้ยผมว่าผมหลบพ้นนะ เฮ้ย โอ้โห ย้อนกลับสักนิด ชีวิตแจ่มใส เฮ้ย อะไรวะ อุ้ย มีสามดวง ถ้าไม่มาคือพลาดเลยนะเนี่ย ตุบตุบตุบ ทำไมแจกเยอะจังล่ะ อือหือ ทางตรง มีสองตัวด้วยว่ะ เอาใครก่อนดี เอาไอเวนี้ก่อนแล้วกัน ผมกลัวตก <laughs> เอออยู่ตรงนั้นไปก่อน อ้าว ชิบหายอยู่กันหมดตรงนั้น อืม ขึ้นมา มาทีละตัวครับ จะตายแล้วตัวนี้ ทุกครั้งที่เราฆ่ามอนหรือ ไปผ่านกลุ่มมอนนะครับ skill มันก็จะรีให้นะ อย่างนี้ก็เล่นง่ายหน่อยครับ เพราะว่าถ้าเกิดแบบ ถ้าคอยเก็บชาร์จแบบสู้มอนทีละนิดแล้วค่อยๆเพิ่มมาอันนั้นน่าจะยากนิดนึง เฮ้ยเดี๋ยวหลังเข้าหลังเข้า เข้ามา โอ้โหไม่ทันว่ะ เอาต่อเลยครับ ให้มันเหลือแค่ตัวเดียวก็พอ อย่างนี้มันโกงอุ้ย หลบทัน อุ้ยหลบทันโอ้โห ฉิวเฉียด มีอะไรไหม ไม่มีนะ มีหนึ่งตัว สู้ได้ถ้ามีหนึ่งตัว อุ้ย ผมว่าผมกันโดนแล้วนะ วิ่งยาวๆครับ โอ้ ผมว่ามอนมันน้อยเกินไปสักนิดนะสำหรับผม ผมอยากให้มอนเยอะกว่านี้ มันจะได้แพรี่สนุกหน่อย วิ่งเข้าไป แม่งวิ่งนานกว่าสู้มอนอีก คัดซีนละ อ๋อ เฮ้ย กลางปีก เอ้า ขอบคุณที่ช่วย แล้วที่นี่คือที่ไหน แต่ตรงนู้นมีของครับ สิบเอ็ดแล้ว วิ่งต่อนิดนึง นี่หมอก หมอกและควันช่วยกันพรางตา หมอกเยอะจัด มีของไหม เสียงอะไรวะ มอน แต่ตัวนี้อีกแล้ว อือหือ แต่ตัวนี้มัน โอ้นี่โคตรยากมันเร็วมาก โอ้โห มันดูทุกคนมันมาคอมโบเลย ยังโดนเว้ยแฮะ จะตายแล้วเนี่ย วิ่งย้อนไปนิดนึง เออ อันนี้โอเคทางไป ไปต่อไม่ได้แล้วต้องทางนี้สินะ ระวังโต๊ก ระวังโต๊ก มาครับ ตรงนี้มีของให้เก็บแน่เลยอะอ้าว ไม่มี หลอกดาว ทำไมมุมกล้องมันบีบไปทางนู้นเองวะ อ้าว อยู่ไหนเนี่ย ใครวะ วิ่งไม่ได้นะครับแต่ แต่อันนั้นได้สไลด์ได้ ใครใคร อย่าหลบสิมาคุยกัน หืม ไม่มีอะไรนะ วิ่งยาวเลยครับ เฮ้ยมีอันนั้น สองอัน อีกสามอัน level up แล้ว ตรงนั้นน่าจะไปไม่ได้แล้วครับ อีกเดียวนี่สองตัวเหรอมาดิ ตีก่อนครับ เปิดก่อนได้เปรียบเว้ย เอาให้ตายทีละตัวก่อน จะได้ไม่สู้ลำบาก อื้อหือ ลุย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  มีแต่หมอกแฮะ เอาอีกแล้ว หมอกตัดอีกแล้วครับ อ่าได้สู้แล้วสินะ พ่อหนุ่มแขนโต อุ้ยเดี๋ยว โอ้เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหนุ่มแขนโต ใจเย็น โอ้โห อือหือ ไม่ทันเว้ย ใจเย็น ชิบหายดูสีไม่ทันอยู่ โอ้โห เออหมอขายสักที แขนด้วนละสิ ไอ้สีแดงกับสีม่วงผมดูเอ้ยอะไรวะ สีแดงกับสีม่วงผมดูไม่ทัน ผมว่าผมแพรรี่ถูกนะ ใคร เอาอีกแล้ว อือหือ เริ่มได้ละเริ่มได้ละ หลบทันเว้ย มาดิ โอ้โหปรับปรับปรับเร็วเกิน สงสัยเจอตัวนี้จะต้องเปลี่ยนเป็น skill parry สีแล้วครับถ้างั้น parry แบบไม่ต้องเปลี่ยนสี แต่ผมชอบลืมตลอดแหละผมไม่ <laughs> ไม่ค่อยกดใช้ skill ไม่ทัน นายโดนขังเหรอ ใครวะ เอ้าแขนฟื้นแล้วเนี่ย มาสู้ข้างบนเหรอ นั่นแน่มือเฮ้ย นายมือโตแขนขวาแขนเดียวนายทำอะไรมา นายถนัดขวาใช่หรือไม่ โอ้โหต่อย ใหญ่ข้างเดียวนายทำได้ยังไง อือหือ มา ป้อง อื้อหือสู้กันครับ หมัดโตกับมัดหน่อย อย่าบอก เย็ดเคเฟสสองด้วย บ้าไปแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อยหน้าแม่งเลย ไหนสีฟ้าอะไร อือหือ ตาย โอ้ย อือหืออย่าเพิ่งยอมแพ้ เฮ้ย โอเค นายอย่าหมกมุ่นเกินไปสิเห็นไหมอ่ะนายไม่หมกมุ่นทีนี้นายแขนเป็นปกติละ อ่าบอกแล้วอย่าหมกมุ่นเกินไป อ๋ออีกหนึ่ง โอ้ อี พี นี้โคตรเดือดทุกคน ต่อกัน อี พี หน้านะครับถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากครับจุ๊บจุ๊บ ตึ๊ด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 